น่ะรู้ไหมคำว่าแก่นี่จะต้องหัวงอกต้องขี้บ่นต้องปากมากหรือมันก็ต้องเหี่ยวเหี่ยวแล้วพยายามแต่งให้เป็นเด็กอย่างนั้นก็เรียกว่าคนแก่น้ำเมตตายังเต่งตึงอยู่นี่จ๊ะ
โธ่น้าเมตตาอินทิราเขาไม่กล้าว่าน้าเมตตาแก่หรอกจ้ะถ้าเป็นป้าหมอกับป้าสาลีก็ว่าไปอย่างหนึ่งจริงไหมมาลาตี
ใช่ น้าเมตตานะ แค่เกือบจะแก่เท่านั้นแหละ
ไอเด็กพวกเนี้ยมันช่างพูดถูกใจอับดุลจริงๆ
เจ้าอับดุล เด็กๆพวกนี้ก็เหมือนกัน ช่างไม่มีสัมมาคารวะกันซะเลย
ใช่เด็กๆเนี่ยไม่มีสัมมาคารวะเลยไม่รู้ซะบ้างเลยว่าเด็กหรือหัวงอกหัวดำเอ้ยเด็กหรือผู้ใหญ่ช่างไม่รู้เรื่องรู้ภาษีภาษาพูดเรื่อยเปื่อยได้แต่พูดพูดพูดอยู่วันวันนึงแหละ ขี้บ่นด้วย นี่
จะมาสะกิดสะเกาอะไรฉันนะ
ไม่ใช่ถ้าไม่รักจะพูดทำไมล่ะ
ก็อะไรเล่า
นายหญิง
นี่เรามีอะไรอะไรก็ไปทำไปทำกันปะอย่าอยู่เฉยๆเลย บางครั้งการไม่อยู่ว่างเนี่ยก็อาจจะทำให้เราลืมความทุกข์หรือความเหงาได้นะ
เจ้าค่ะ เอาไปสินำหน้าสิว่างอกเอ้ยป้านะอาวุโส
มโหสถลูกของแม่
สุมนาเทวี
ท่านพี่ ข้าเป็นห่วงลูกเราเหลือเกิน ไม่รู้ว่าป่านนี้มโหสถจะเป็นยังไง
มโหสถเป็นมหาบัณฑิตที่องค์มหาราชทรงโปรดปราน เขาก็ต้องมีชีวิตที่สุขสบายเป็นธรรมดา
การเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ผู้เรืองอำนาจ ไม่ใช่จะมีความสุขเสมอไปหรอกท่านพี่ ตรงกันข้าม มันอาจจะกลายเป็นดาบสองคมได้ซ้ำ ข้าเป็นห่วงมโหสถเหลือเกิน
สุมนาเทวี ถ้าหากว่าเจ้าเป็นกังวลถึงมโหสถมากมายถึงเพียงนี้ เอาละ ข้าจะพาเจ้าไปเยี่ยมเยียนสักครั้งก็แล้วกัน
ท่านพี่ ไปเมื่อไหร่ดีล่ะพรุ่งนี้เลยดีไหม
ใจเย็นๆสุมนาเทวี ขอให้ข้าได้ไปทำเรื่องค้าขาย กับพ่อค้าที่โคสัมพี เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วเราค่อยเดินทางเถอะ
จ้ะ
อ้าว เร็วๆเข้าหน่อยสิ เป็นผู้ชายอกสามศอกอะและช่วยกันถึงสองคนเนี่ยอุ้ยชักช้าอืดอาดยืดยาดกว่าจะตักได้แต่ละเที่ยวอะเร็วๆงานบ้านมีอีกตั้งเยอะแยะนะ ให้ดูนะถ้าทำไม่เสร็จนะฉันจะด่าให้ได้ยินมาถึงสามบ้านแปดบ้านเลย มีลูกมีผัวไม่ได้ดั่งใจกันเลยสักคนหนึ่ง
ท่านพ่อเร็ว
เฮ้ย โอ้ยข้าเหนื่อยนะนี่พูดจนเหนื่อยแล้วเร็วๆ
โถ่ มันจะเหนื่อยอะไรกันนักกันหนาวันวันหนึ่งเอาแต่พูดเอาแต่บ่นก็หยุดพูดซะบ้างสิมันจะได้หายเหนื่อย จริงไหมลูก
ไม่รู้จะพ่อ
เฮ้ย
นี่
อะไรอะไรกันพูดแค่นี้ต้องเล่นกันรุนแรงขนาดนี้เชียวเหรอ
ตาแก แกว่าข้าขี้บ่นเหรอ
ใช่อะสิ
ก็ถ้าเจ้ากับปิงคุตระน่ะทำงานถูกใจข้ามีเหรอข้าจะบ่น ใช้อะไรไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่างหนึ่ง ใช้ให้ไปตามนันทาสีกลับมาอยู่บ้านด้วยแล้วเป็นไงอะไปทันไหมฮะปล่อยให้คนอื่นเขาชิงเอาตัวนางไปอะ แล้วใครล่ะที่เหนื่อยข้าใช่ไหม
ท่านแม่ ท่านแม่ยังโกรธข้ายังไม่หายอีกเหรอ ข้าจะไปไม่ทันจริงๆไม่เชื่อถามท่านพ่อดูสิ
ใช่ใช่จริงๆ
พอไปถึงที่นั่นก็ไม่เจอใครสักคนนะท่านแม่
เออเออไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก เดี๋ยวเจ้าสองคนพ่อลูกอ่ะ ก็ต้องไปช่วยเขาปรับทางเดินในวังเพื่อถวายองค์มหาราช เนี่ย อีกสักกี่วันถึงจะเสร็จก็ไม่รู้
ก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้นะจ๊ะเห็นเขาบอกว่า องค์มหาราชน่ะจะเสด็จทอดพระเนตรด้วยจ้ะ
เออแล้วก็ทำงานให้ดีล่ะเพื่อองค์มหาราชทอดพระเนตรเห็นเจ้าสองคนอาจจะทรงโปรดปรานแล้วก็รับเจ้าสองคนไปชุบเลี้ยง ทีนี้ข้าก็จะได้พลอยสบายขึ้น
ไปพ่อทำงาน
แล้วแล้ว
ช่างงดงามเหลือเกิน องค์มหาเทวี
นั่นน่ะสิ ไม่มีใครงามเท่าอีกแล้ว
นี่เจ้ากำลังจะไปไหนเหรออุทุมพรเทวี จึงได้แต่งตัวงดงามเช่นนี้
หม่อมฉันกำลังจะเข้าเฝ้าพระองค์ เพื่อถวายนาตาลีลาให้ทอดพระเนตรเพคะ
ดีจริง แต่อย่าเพิ่งเป็นวันนี้เลย เพราะข้าจะมาชวนเจ้าไปดูเขาตกแต่งทางเดินในวัง เจ้าอยากเห็นหรือเปล่า
อยากสิเพคะ
เช่นนั้นก็ดีแล้ว ข้าจะชวนเจ้าไปดูเย็นวันนี้
เพคะ
รีบทำงานซะสิ ถูกตัดหัวทั้ง
คนกาลกิณีเช่นนั้น ไม่อาจรักษาสิริเอาไว้ได้